กราบนมัสการครับปู่ค่ะ
อ่าเจริญพรช่องโจพารวยแล้วก็ เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะ เอ่อมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีอีกแล้วก็คืออาตมาจะได้มาให้แนวทางของหวยลาวพัฒนางวดวันที่สิบเก้าเดือนพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะคุณญาติคุณโยม อ่าสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานี่ก็ ผู้ที่ได้ยิ้มหวานก็ยิ้มหวานเด้อสำหรับสายรูดอาตมาได้ว่าไว้ในคลิปแล้วเนาะคุณญาติคุณโยมว่าสายรูดนี่
ค่ะ
มักจะได้ตังค์เนาะคุณโยม ก่อนอื่นก็สิให้เอสโจเพิ่นเว้าแนวทางเมื่อคืนนี่ให้คนกับคุณญาติคุณโยมได้ฟังสักนิดนึงเดี๋ยวอาตมาจะมาให้โชค
ค่ะ ค่ะปู่
เอาเอสโจเว้าเลย
กราบขอบพระคุณค่ะปู่ค่ะ วิ่งรูดเนาะค่ะสามกับสี่เนาะเลขออกสามแปดสี่ห้าเจ็ดเก้า อ่าสามตัวบนห้าเจ็ดเก้าสองตัวล่างสี่ห้าตามรัฐบาลไทยมาล้วนๆ <laughs> โอ้ย คือคักคือแน่เถอะล่ะค่ะปู่
อืม
ปู่จับที่เนาะสี่หนึ่งสี่หกเนาะสี่ห้าว่ามันไปแล้วก็บ่อยากจับเนาะปู่เนาะมันออกรัฐบาลไทยแหละเนาะ
เออ อ่า แมนแมนแมนเพราะว่ามันเพิ่งแต่ออกไปเลยอาตมาบ่จับให้นะสี่ห้าเลยจับสี่หก อ่าคุณญาติคุณโยมก็ อ่า แค่เคลื่อนแค่แต้มเดียวเนาะ
จ้ะหลักสิบเป็นเลขคี่เนาะค่ะหลักสิบเป็นเลขคี่ซึ่งอ่าเลขคี่บนก็คือเจ็ดเนาะค่ะมาที่เจ็ด
อ่า แม่น
นะ
อืม
เลขเลขอ่าปู่เว้าอยู่ว่า หลักอ่าสิบล่างนี่อาจจะเป็นเลขคู่นะเพราะว่า
อืม
เลขคี่มันมาสามงวดแล้วเนาะปู่เนาะ
อ่าอ่า
บัดนี้บนนี่อาจจะเป็นอ่าเลขคี่หลักสิบเนาะก็ก็ง่ายขึ้นเนาะค่ะปู่ง่ายในการที่ว่าเราจะมาดู
แม่นแม่น
เลขคี่เลขคู่เอาตัวใดจังซี่นะแต่ว่าบนนี่เลขคี่มาสี่งวดแล้วแม่นบ่ค่ะปู่เนาะ
อืม อืม อ่าสาม
สามงวดบ่
สามงวดอ่ะ
เลขคี่
เข้ามาสามงวดเออเลขคี่สามงวดแล้ว
เลขคี่ เลขคี่บนเนาะค่ะเลขคี่บนหลักสิบ
อืม
สามงวดแล้วแต่ว่าเลขอัน
อ่าสามงวด
เลขคี่ล่างนี่มาสองงวดแม่นบ่ค่ะปู่
อ่าสองงวดแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยน
บัดนี้เปลี่ยนเป็นเลขคู่เนาะจ้ะ ก็ถือว่า
อ่าเปลี่ยนเป็นเลขคู่
จ้ะ ก็ถือเป็นมันง่ายขึ้นเนาะค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าก็มีห้าตัวเนาะค่ะห้าตัวในการหา
แม่น
เลขหลัก
แม่น
คันได้หลักสิบแล้วการหาหลักหน่วยมันก็ง่ายขึ้นเนาะค่ะปู่เนาะ
เออ
แล้วก็งวดนี้กับเขาที่วิ่งรูดเนาะค่ะส่วนงวดที่ผ่านมาอ่ะให้เบิ่งหยังแหน่ลางคนเข้ามาใหม่มาจังใดเนาะเลขปู่งวดที่แล้วเข้าแปดเก้าเนาะค่ะ เข้าเข้าแปดเก้าเก้าแปดเนาะออกเก้าแปดเจ็ดเจ็ดคือเข้าเป็นตัวกลับล่างซื้อเลขก็ต้องกลับน้ำแน่เนาะจ้ะเนาะ
อืม
เนี่ย
อืม
แล้วก็
แม่น
แล้วก็หลักสิบเป็นเลขคี่เลขคี่มาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะปู่เนาะอันนี้
อ่า
เลขคี่คือ เจ็ดเป็นหลักสิบ บนแล้วก็เก้าเป็นหลักหลักสิบล่างเนาะค่ะอันนี้ก็เข้าตรงๆ
แม่น แม่น
สี่งวดสี่งวดติดเลขวิ่งเลขรูดของปูนะคะ แล้วก็วันที่สามพฤศจิกายนเนี่ยค่ะวิ่งหกนะคะ
อ่า
วิ่งหกเลขออกห้าสี่หนึ่งสองสองหกนะคะ ปรากฏว่าเข้าที่เลขวิ่งนะคะปูจับไล่ไปตัวหนึ่งเนาะ หกสาม
แม่น
แล้วก็หกหนึ่งเนาะเนี่ยเข้าสองหก
แม่น
อ่ะ อันนี้ก็
อืม
เอาไป ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งก่อนว่าเลขปูเขามาจากงวดแล้วจังใดแบบใดเนาะจะได้ติดตามได้ แล้วก็สิบสองพฤศจิกายนนี่ อ่าเลขออกเจ็ดสามหนึ่งหกห้าหนึ่งเนาะค่ะ ให้วิ่งรูดหาเข้าหาหนึ่งเต็มๆเนาะจ้ะ
แม่น
หลักสิบเป็นเลขคี่นะ
อ่า
หลักสิบเป็นเลขคี่ ห้าก็เป็นเลขคี่บน หนึ่งก็เป็นเลขคี่ล่างเนาะค่ะ ก็ถือว่า
แม่น
แม่นมากๆนะคะสำหรับอันนี้แล้ววันที่สิบเนาะค่ะ ให้ ให้แปดวิ่งรูดแปดสามแปดหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด เลขออกเนาะ เข้าแปดเจ็ด
อืม
แต่ว่า อ่าจับที่สามแปดนะพูแปดสามหก
แม่น
แปดหกแปดนี้แต้มหนึ่งอีกแล้วนี่
อ่า
นี่แหละช่องว่างระหว่างวัย <laughs> เนี่ยชอบ
<laughs>
<laughs> แล้ว ให้ให้ให้เบิ้งด้วยนะคะหนึ่งงวดละ เลขวิ่งเขาหนึ่ง
นั่นน่ะ
สอง
อืม
สามสี่ห้าเนาะค่ะอ่าให้วิ่งให้รูดปลอดภัยที่สุดนะคะปูห้างวดติดแหละเนาะเลขวิ่งเนาะ
แม่น
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะ
แม่นแม่น อืม
ใครอยากผู้ใดอยากร่วมปัจจัยกับปูก็ยินดีเนาะค่ะนี่เด้อน้ำจิตน้ำใจน้ำปูเนาะค่ะล่างสุดเด้อคุณพ่อคุณแม่
เออ อ่า
หรือใครอยากเข้ากลุ่มไลน์กับปูก็ B W B W O N เจ็ด เจ็ดห้าศูนย์บ่ปู
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้านะ
แม่น
เข้ากลุ่มไลน์ B W O N ศูนย์เจ็ดห้าเนาะค่ะอันนี้คือไลน์ของปูแล้วก็ อันนี้ของบัญชีปูเนาะน้ำจิตน้ำใจให้ปูเนาะค่ะ
เออ
เล็กๆน้อยๆผู้ละห้าละสิบก็ได้ค่าสมุดปากกา
อืม
ค่ากาแฟ บัดนี้สิตามต่อที่ค่ะปูให้ เอฟ ซี เพิ่นถ่า ว่าเอาไป เบิ่งก่อนหาหยิบจับไว้ก่อนก่อนที่จะอั้นซื้อไม่ได้เนาะค่ะปู
เออ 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 อืม
อันนี้ก็เพิ่งเพิ่งได้เออเนี่ย
อ่ะ จังซั่นก็ อ่าอาตมาก็ อ่าสิบ่เว้าอิหยังหลายก็สิให้แนวทางต่อเนาะ
จ้ะ
อ่าสำหรับแนวทางงวดวันที่สิบเก้าเดือนพฤศจิกายน ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ
ค่ะ
ก็ ที่ให้วิ่งรูดไปที่เลขหกกับเลขสองเด้อ เดี๋ยวให้แอดมินเพิ่นจดไว้เนาะ
ค่ะเดี๋ยวกำลังจด
เนาะ จดไว้แอดมิน อืม
หาปากกาก่อนแอดมินกับปากกาก็สิมึกหมดแล้ว
เออนั่นล่ะ
เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่ง
อืม
สิบเก้าพฤศจิกายนเนาะปู่วันนี้เนาะ
แม่น
แป๊บเดียวสิบเก้าแล้วคือเร็วแต่บัดนี้
เออเพราะว่าเหลืออีกอาทิตย์หนึ่งอาตมาก็อาทิตย์หน้าก็ทั้งอาทิตย์ก็จะไปปฏิบัติธรรมเลยเด้อบาดนี้
โอ้ยไกล โอ้
เออเพราะว่าเดือนธันวาแล้ว
ปฏิบัติ แข่งบ่กับปู่
ก็พอสมควรเด้อเพราะว่าแล้วแต่อาจารย์กรรมคือแล้วแต่เพิ่นผู้จัดนะ
อ๋อ อ๋อจักอาเท่าไหร่ก่อนจักอาทิตย์เดือนหนึ่งบ่หรือจักสองอาทิตย์ปู่
ประมาณสองอาทิตย์ละขั้นต่ำนะ
อ๋อ จ้ะเอา
ต่ำสองอาทิตย์
อืมแนวแนวทางเนี่ยปู่สนาสิได้บ่ซั่นหรือจั่งใด
แต่ว่า จะไป ก็คือช่วงปฏิบัติธรรมอาจจะบ่ได้แนวทางเข้าใจบ่
อ๋อคันซั้นในคันช่วงบ่ปฏิบัติได้อยู่แม่นบ่
แม่น
ห้าแปดนาทีเนาะค่ะปู่ปู่ปู่ไลน์ส่งซิกมาแหน่เด้อคันจั่งใดก็ได้
อ่า เออ
สส่งซิกให้แหน่เพราะว่า
เอามื้อนี้ซะก่อนเอามื้อนี้ซะก่อนนะเรื่องของอนาคตถิ่มไว้ซะก่อนนะ
เออเอาซั่นน่ะ
เดี๋ยวคุณญาติคุณโยมเพิ่นก็สิรอนะ
จ้ะๆอ่ะๆค่ะปู่วิ่งรูดตัวใดจ้ะปู่
เออ เดี๋ยวก็ว่าโอ้ยแอดมินกับพระนี่จักเว้าอีหยังบ่บ่ให้เลขจักเทื่อเนาะอันปู่ใจจดใจจ่อเนาะ
<laughs> ให้อยู่ให้อยู่จ้าใจเย็นๆเด้อคุณพ่อคุณแม่ให้มันได้แปดนาทีสิบนาทีเนี่ยแต่ละคลิปก็ได้เนาะเอาปู่มาค่ะปู่
เออ แม่น
<laughs> วิ่ง
อ่าวิ่งลูดไปที่หกกับสองเด้อที่
หกกับสองค่ะปู่
หกกับสอง
จ้ะจับ
แม่นก็สิจับคู่ให้คือเก่านั่นล่ะของอาตมานี่บ่มีการเปลี่ยนแปลงดอกแปดคู่คือเก่านั่นล่ะ
จับ ค่ะปู่
ตามสเต็ปอาตมาเลยเอ้าก็คู่แรกก็จะเป็นคู่หกสองฮะ
หกสองค่ะ
อ่าหกสาม
หกสามค่ะ
หกสี่
หกสี่ค่ะ
หกแปด
หกแปดค่ะ
อ่าทีนี้คู่สองก็มีสองศูนย์
สองศูนย์ค่ะ
สองสี่
สองสี่ค่ะ
สองเจ็ด
สองเจ็ดค่ะอุ้ย
อ่าสองแปด
สองเจ็ดก็ไปเขียนสองสี่อีกอ่ะสองแปดแล้วค่ะ
อ่าก็ตัวเจาะเจาะไปที่หกแปด
เจาะไปที่หกแปดค่ะ
อ่า อ่าหกสี่หกสี่
หกแปด
หกสี่อ่าส่วนอันนี้ก็อ่าเจาะไปที่สองศูนย์
หกสี่ค่ะ สองศูนย์ค่ะ
กับสองแปดอืม
ก็สองแปดค่ะ
แม่นส่ำนี้ล่ะแนวทางทั้งหมดทั้งมวลก็มีส่ำนี้เด้อคุณญาติคุณโยม
ปู่อันนั้นละเลข
ก็ ให้
เลขหลักอันสิบให้แน่จ้ะปู่
หลักสิบน่าจะเป็นเลขคู่เด้อ อ่ะ ความน่าจะเป็นก็คือ อ่า มันมีอยู่สองอย่างอาจจะสลับกันเด้อเพราะว่า อ่าเมื่อคืนนี่มาเลขคู่มันอยู่ข้างล่างเนาะ
จ้ะ
คู่ข้างล่างอ่าเลขคี่ขึ้นบน อ่าเมื่อนี่อ่าเมื่ออื่นนี่อาจจะเป็น อ่าเลขเลขคี่อยู่บนเลขคู่อยู่เออเลขคี่ เลขคี่อาจจะอยู่ ล่างเลขคู่อยู่บนนะฟังดีๆเด้อมันสิสลับกันเข้าใจปะ
จ้ะ
อืม
หลักสิบเป็นเลข
ก็คือพูดง่ายๆเลยว่าสองตัวบนน่ะจับเลขคู่ไปเออ อ่าข้างบนก็คือเขียนเขียนเป็นเลข
เลขคู่บน
เลขคู่ไปเลย อ่าก็คือเขียนเป็นเลขคู่ให้นะมันมีศูนย์มีสองมีสี่มีหกมีแปดนะอ่าเลขคู่นะ
ศูนย์เนาะ สอง สี่หก แปด
อ่าแปดเออนั่นแหละ
ห้าตัวหนึ่ง ศูนย์สองสี่หกแปดเก้าแม่นี่เก้าเนี่ยเป็นเลขคี่
โอ้แมนมันก็ครบเลยตัวศูนย์
จ้ะ สอง
สองสี่หกแปดมันก็ห้าตัวเลยเนาะ
จ้ะครบแล้วจ้ะอาจจะสลับคือ
เออ เออ
บน หลักสิบอาจจะเป็นเลขคู่แล้ววันนี้เนาะ
เออได้คู่แล้ว
ส่วนล่างก็อาจจะเป็นคู่เหมือนกันหรืออาจจะเป็นคี่ก็ได้
เออก็นั่นล่ะอืม
เนาะ
วางคู่กับคีนั่นละแต่ว่าคันเฮาฮู้ใจแค่จุดเดียวเฮาก็โอเคแล้วล่ะเข้าใจบ่ก็คือยังเมื่อวานนี่ก็ อ่าอาตมาบอกเลขเลขคี่มาก็เข้ามาก็สามงวดแล้วเนาะ
จ้ะ
ตั้งแต่เมื่อนั้นมาอ่าเลขคี่เฮาก็ฮู้แล้ว
แม่นยำอยู่
อ่ามันเข้ามาสามงวดแล้วเออคันเฮาได้หลักหน่วยแม่นๆเฮาก็จับอย่างสมมุติว่ามื้ออื่นนี่ เฮาได้เลข อ่าเลขหลักหน่วยมานี่เฮาก็ประกบไปเลยอ่าไปประกบกับศูนย์กับสอง เอ่อกับสี่กับหกกับแปดจังซี่นะ
จ้ะ
มันก็ประหยัดของเฮาไป
จ้ะ
อ่าในการอ่าลดต้นทุน
วิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวปูวิ่งรูดหกกับสองนี่เน้นตัวใดจ้ะเท่ากันบ่
แม้นซ้ำกันเลยก็คือแบบว่าช่วงนี้เลขอาตมานี่บ่กล้าเอาไปตัวใดตัวหนึ่งหรอกเพราะว่าฟันธงแบบเมื่อวานนี่ ฟันไปมักสามหลายสามก็บ่มาสี่มาแทนสี่แหละก็เอาซ้ำกันนั่นละเข้าใจบ่
จ้ะ เนาะ อันตัวใดบ่มักนี่
สายวิ่งสายรูด อืม
เอาตัวบ่มักแล้วกัน <laughs> ตัวใดบ่มักปูเอาหกกับสอง
เออ
<laughs>
เออนั่นล่ะก็คือให้มันซ้ำกันไปโลดคือ
นะ
อ่าเลขมัน มันยังไม่พลาดนะเพราะว่ามันก็เข้าต่อเนื่องกันมาก็หลายงวดแล้วเนาะตั้งแต่วันจันทร์ที่แล้วมา
ห้างวด
ก็ยังบ่ทันได้หลุดนะของสายรูดเนาะ
ห้างวดจ้ะค่ะ จ้ะ หางวดแล้วจ้ะปู่เอาปู่ขออนุญาตทวนตัวเลขหน่อยเด้อค่ะ
อืม
ปู่ขุขันธ์ลาววันพุธเนาะ สิบเก้าพฤศจิกายนสองห้าหกแปดวิ่งรูดหกกับสองให้น้ำหนักเท่ากันเนาะค่ะรักเท่ากัน ส่วนอ่าสองตัวมีจับคู่ที่หกสองหกสามหกสี่หกแปดนะคะเน้นที่หกสี่และหกแปด สองอ่าส่วนหลักสองนะคะสองศูนย์สองสี่สองเจ็ดสองแปด เน้นที่สองศูนย์และสองแปดนะคะหลักสิบเป็นเลขคู่นะคะเน้นที่บนนะคะหลักสิบเน้นอ่าเป็นเลขคู่เน้นที่บนเด้อจะสลับแล้วปูวาเนาะ
อืม แม่น
แล้วก็หลัก
อ่า
หลักสิบเนี่ยก็จะมีเลขคู่เป็นศูนย์เป็นสองเป็นสี่เป็นหกเป็นแปดนะคะแล้วก็หลักสิบล่างเนี่ยก็อาจจะสลับเป็นคี่ก็ได้เป็นคู่ก็ได้เนาะปู่เนาะอันนี้ก็
แม่น
อาจกะบ่ได้ฟันธงเด้อแต่ว่าเป็นการ คำนวณเนาะคำนวณให้ เอฟ ซีเพิ่นได้รับชมรับฟังกัน
อืม
ซึ่งที่ผ่านมาก็แม่นยำเนาะค่ะบนเลขคี่สามงวดซ้อนเนาะปู่เนาะ
แม่น
อ่ะเอา แคปไปเบิ่งเนาะค่ะแคปเลยค่ะแคปเจอร์นะคะ
อ่า
คุณพ่อคุณแม่
อ่าเอาเดี๋ยว
เลขปู่
เดี๋ยวอาตมาจะเสริมให้นิดนึงเด้อสำหรับ เอาผู้ใดที่อยู่แถวขุนหาญกันทรลักษ์เนาะศรีสะเกษ อุบลนี่อ่าอยากจะมาไหว้ปู่ขุขันธ์ก็อย่าลืมไอ้ แอดไลน์เข้ามาเด้อบุญ B W O N อ่าศูนย์เจ็ดห้านะก็คือปู่ขุขันธ์อ่าจะเปิดอ่ารับไอ้กับคุณญาติคุณโยมเด้อเฉพาะอ่า จาก อาทิตย์หน้าเป็นต้นไปนะก็คือเปิด เปิดรับตั้งแต่อาทิตย์หน้านั่นละ อ่าคุณญาติคุณโยมอยากมากราบตั้งแต่วันเสาร์นี่แหละเอาวันเสาร์ไปเลยเสาร์ยาวไปเลยเออเพราะว่า คุณญาติคุณโยมบางคนก็อยากมานะก็อยากมาก็คือ ยังบ่ทันได้อันนี้ก็เลยเอ่อจะให้คุณญาติคุณโยมที่อยากมากราบไหว้นะ อ่ายินดีต้อนรับเด้อคุณญาติคุณโยมแถว
ค่ะ
อ่ากันทรลักษ์ เอ่อเดชหรือว่า แถวอำนาจเจริญหรือว่าอ่าศรีสะเกษเนาะ ผู้ที่อยากมากราบไหว้ปู่ขุขันธ์ก็
อ๋อ
ก็เชิญเด้อคุณญาติคุณโยม
ตอนนี้ก็คือเปิดตัวแล้วมันเถอะ
เอ่อเปิดตัวแล้วเพราะว่าครูบาอาจารย์นี่ก็ เอ่อหลายสายอยู่นะอ่าเช่นอยากอ่าสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาหรือว่าสิเฮ็ดหยังก็มาได้นะดูดวงดูหยังก็มีครูบาอาจารย์อยู่แล้วนะ
จ้ะ
อ่าสำหรับปู่ขุขันธ์นี่ ไม่ถนัดในเรื่องของการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอาบน้ำมงน้ำมนต์เด้อปู่ขุขันธ์นี่ให้ได้อย่างเดียวคือ โชคลาภเนาะแต่ว่ามาหาปู่ขุขันธ์แล้วครบวงจรเลยบาดนี้ ครูบาอาจารย์เพิ่นอยู่หลายนะ
<laughs> อ๋ออยู่ไสปู่ขุขันธ์มันว่าอยู่ขุขันธ์บ่
อยู่ขุขันธ์นี่แหละ
เออเอาเอาผู้ใดอยากรู้เนาะค่ะก็อยากได้เบอร์โทรปู่โทรมาเอาแอดก็ได้เนาะค่ะเดี๋ยวแอดสิเอาให้บอกเบอร์เพิ่นบ่ปู่บอกเบอร์มันไปนะ
อ่า อ่ามันต้องไปให้ให้ให้เพิ่นเอากับเอสโจนั่นละเพราะว่าเออมันสิง่ายนะเอสโจเอาให้เพิ่นเลย
จ้ะเอาคันผู้ใดอยากได้เบอร์โทรปู่เนาะค่ะโทรมาเอากับแอดเดี๋ยวแอดสิเอาให้เนาะค่ะแล้วก็
อ่าเพราะว่ามัน
อ่า ไลน์เนาะค่ะ ไอ ดี ไลน์ก็สะดวกง่ายเนาะ B W O N
อ่า
ศูนย์เจ็ดห้าบ่ได้บอกเลขเนาะค่ะศูนย์เจ็ดห้านี่คือ
อ่า อืม
ไอ ดี ไลน์เนาะ
อ่า
B ภาษาอังกฤษ B W O O สองตัวแล้วก็
อืมอืม
N เนาะแล้วก็ศูนย์เจ็ดห้านะคะแอดไลน์สะดวกเลยพูดคุยเป็นการส่วนตัวทักทายกับปู่ได้เนาะค่ะ
อ่า
อ่ะยกเว้นยืมเงินปู่ว่าบ่มีให้ยืมเด้อ
อืม บ่มีเด้ช่วงนี้อาตมาบ่มีเงินให้ยืมเด้อ
<laughs>
อาตมาก็สิไปกู้ไอ้กรุงศรีนำแหละบ่ได้กรุงศรีก็สิไปกรุงเทพละบาดนี้กู้หมดเลย
เอาเอาปู่
กรุงเทพบ่ได้ก็ไปกรุงไทยนะ
เอาปู่อวยพร เอฟ ซี มีโชคมีลาภนะปู่
อ้าว อ้าว จังสั้นก็ แนวทางทั้งหมดทั้งมวลนี่สำหรับสายรูดและอาตมาบอกว่ายิ้มหวานเด้อจำคำอาตมาไว้ว่ายิ้มหวานน่ะก็น่าจะรู้ว่า เคยว่าว่าวที่ผ่านมาเนาะ สำหรับแนวทางมันก็เป็นเพียง แนวทางเด้อใช้วิจารณญาณในการ มาเบิ่งแล้วก็มาฟัง แนวทางมันก็มีเข้ามีรูดแต่ช่วงนี้ก็สายรูดก็คือสิมั่นใจได้จักนิดนึงเนาะพอสิได้ค่าชูรสปลาทูมาม่าปลากระป๋องอยู่สายรูดนะ
ปลาทูหัวขาดเด้อปู่
แต่สายจอนี่ก็คือ
หัวขาดเด้อปู่หัวเอาหัวเต็มเต็มนะปู่เอ้ยปลาทู
สายจอก็เสี่ยงจังหน่อยนึงเด้อ
อ่ะ
แต่สายจอนี่ก็ต้องทำใจสักนิดหนึ่งเด้อมันชอบโดดคือจังมัดโดดไปหันโดดไปนี่เนาะ เออก็ อันใดที่อาตมาให้ไปมันขาดหายก็เติมแน่เนาะ เออเติมช่องว่างระหว่างช่องนั่นแหละเออ อาจากสั้นก็มาเบิ้งแล้วก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เฮงขอให้ปังเด้อเมื่อวันที่สิบเก้านี่ เอ่อมาเบิ้งแล้วก็กดแชร์กดไลค์ให้ทางช่องเพิ่นแหน่เพิ่นสิได้มีกำลังใจเนาะ อืมเพราะว่าเพิ่นเองก็ต้องการอ่า
ค่ะ
อ่าการแชร์การไลค์เพราะว่าเพิ่นก็เอาซอยเพิ่นแน่เนาะทางช่องนะ จังสั้นก็
ค่ะ
ก็ขอให้ร่ำให้รวยสุขุสุขคนเด้อเอามื้ออื่นเนี่ยสาธุสาธุเจริญพร
สาธุค่ะปู่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะ ค่ะ เป็น
อ่าสาธุเจริญพร
จ้ะเป็นแนวทางเนาะค่ะปู่ขุขันธ์เนาะแบ่งปันเมตตาให้เนาะก็จุดเด่นเนาะหลักสิบ เลขคู่เลขคี่เนาะค่ะก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อเป็นมาใหม่ซึ่งก็ค่อนคาดการณ์ได้ค่อนข้างแม่นยำเนาะ แนวทางตัวเลขลาวเพื่อนบ้านข้ามโขงไป มื้ออื่นเนาะค่ะวันที่สิบเก้า ผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ขอให้แตกสามตัวสองตัวเด้อเล่ามือเนาะค่ะซื้อสลากกินแบ่งไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกทุกๆรางวัลที่มีเนาะ กกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุบุสุคนที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอด ขอให้โชคดีทุกคนทุกท่าน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ